พึ่งเห็นว่าชีวิตนั้นแสนสั้น ภิกขุทั้งหลาย ฝ่ายภิกขุพวกที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอหนอ เราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะฉันอาหารเสร็จเพียงคำเดียว เราพึงใส่ใจถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอนควรทำให้มากแล้วหนอ ดังนี้ก็ดี ว่าโอหนอ เราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่หายใจเข้าแล้วหายใจออก หรือชั่วหายใจออกแล้วหายใจเข้า เราพึงใส่ใจถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอนควรทำให้มากแล้วหนอ ดังนี้ก็ดี ภิกขุเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว เป็นผู้เจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะอย่างแท้จริง ภิกขุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นอยู่ จักเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะอย่างแท้จริง ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล